ทักทายมวลมิตรสหายทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะฮะ โอ้ ขอโทษดี เออ ใช่ วันพฤหัสจริงด้วย เอ้ย ขอโทษ วันพุธนะฮะ <laughs> ลืมไปนะฮะ อเมริกา เมืองไทยก็เป็นวันพฤหัสแล้วนะครับผม เวลาประมาณตี 3 กว่าๆ เนาะ ตี 3 กว่าๆ เกือบครึ่ง เกือบยังไม่ถึงทีนะฮะ ก็ยังไงดี ตอนนี้กำลังจะไปรับลูกรับแฟนนะฮะ ก็ทักทายสหรัฐอเมริกา รัฐมินนิโซตานะฮะ ใครที่อยากจะมาอเมริกาก็ติดต่อมานะครับผม จะได้แนะนำว่าจะเดินเรื่องยังไง เตรียมเอกสารยังไงนะครับผม พูดตรงๆ ไม่ต้องผ่านนายหน้าและ ไม่ต้องผ่านเอเจนซี่ก็ได้นะครับผม เพราะว่าเอเจนซี่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายให้เราหรอก แค่ให้คำแนะนำแบบผมนี่แหละ ผมก็เป็นเอเจนซี่ด้วยนะฮะ แต่เป็นเอเจนซี่ที่ไม่คิดเงินอะไรนะครับผม นะ บอกสูตรลับต่างๆ นะฮะ บอกฟรีอะ พูดง่ายๆ นะฮะ และถ้าได้ผ่านมา ถ้าผ่านวีซ่าแล้ว คุณอยากจะสมนาคุณ พี่ผมอยากสมนาคุณให้ พี่ก็ไม่ได้เรียกร้อง แล้วแต่คุณ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม นะ แต่เราจะให้ข้อมูลแบบสุดยอดนะ ลึกๆ เลยละ ไม่ใช่ว่าให้เงินก่อนแล้วก็ค่อยให้คำปรึกษา ไม่ใช่นะฮะ เพราะเราไม่ใช่เป็นเอเจนซี่ เราให้ข้อมูลคุณเฉยๆ ให้อย่างดี อย่างลึกซึ้ง เข้าใจไหมฮะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ เพราะฉะนั้นก็บอกฟรีนะครับผม แต่ว่าถ้าได้วีซ่าแล้ว อยากจะสมนาคุณก็แล้วแต่นะ ไม่ขัดศรัทธานะ ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็บางทีก็จะบอก ถ้าติดตามเพจนี้นะฮะ เพียงแต่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ผมก็พอใจแล้วอะนะฮะ แล้วก็วีซ่านักเรียนที่จะไปออสเตรเลียนะครับผม ทุกอายุแหละ มันมีหลายขั้นตอนนะฮะ อายุน้อยก็จะไปเร็วหน่อย อายุเยอะก็รอไปวีซ่าท่องเที่ยว แล้วไปเปลี่ยนวีซ่าที่ออสเตรเลีย อายุเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ อันนี้เรามีเอเจนซี่อยู่นู่น อันนี้ของจริงละ แต่ถ้ามาอเมริกานี่บอกฟรี แต่ตรงนั้นนี่มี อันนั้นมันต้องอาจจะได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับผม ในเรื่องของค่าเทอม ในเรื่องของวีซ่า ในเรื่องอะไรต่างๆ มันก็ธรรมดานะฮะ ลองไปสืบดูนะฮะ ว่า องค์ เอเจนซี่นี้มีจริงไหมอะไรต่างๆนะครับผม ก็จะแนะนำไปลักษณะนั้น คือถ้าอายุน้อยมาอเมริกาก็ได้อยู่นะ ถ้าใครอยากมาอเมริกาจริงๆ อายุน้อย ก็จะแนะนำได้ ส่วนจะเอา เขาเรียกว่าเอาข้อมูลนี้ไปใช้ไหมก็แล้วแต่ แต่ผมบอกหมดเนาะ ลักษณะนั้นว่าควรที่จะทำอย่างนั้น1 2 3นะฮะ บางคนก็ไม่ค่อยชอบก็มีนะ ฮะเพราะฉะนั้นก็ พูดหลังไมค์ก็ดี ทำไมเขาไม่ชอบหรือครับ เพราะบางครั้งผมแนะนำวีซ่าท่องเที่ยว นะฮะ การท่องเที่ยวนี่ความจริงทำงานไม่ได้ใช่ไหมฮะ อะไรประมาณนี้ลองคิดเอาเองนะครับต่อยอดเอาเองนะฮะ ถามว่ามันทำได้จริงๆไหม และคนส่วนใหญ่ทำอะไร คนที่ทำร้านอาหารไทยเนี่ยเขามีวีซ่าจริงๆเหรอ ที่เป็นวีซ่า ทำงานอันนี้ก็น่าคิดนะฮะลองไปดูและคนไทยจะมีวีซ่า อะไร ที่จะ ขอได้บ้าง ใช่ไหมฮะเช่นวีซ่า ขอโทษวีซ่าคู่หมั้นอย่างเงี้ยเราจะมีคู่หมั้นจริงเหรอแล้วมันยากไหมล่ะผมไม่อยากมีคู่หมั้นน่ะผมอยากไปอเมริกาผมไม่เอาคู่หมั้นคู่เมินอะไรไม่รู้ แล้วใครจะไม่มั่นคุณล่ะแล้วคุณจะมั่นเขาหรือ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะวีซ่าคู่แต่งงานเอ้าคุณคุยกับใครคุณมีเมียแล้ว